มาอีกแล้วครับผมนะครับรถสวยเดิมใหม่สภาพป้ายแดงแบบนี้นะครับสำหรับ Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับผมโฉมปี สองพันสิบแปด เลขไมล์สองหมื่นเก้าพัน โลคันนี้นะครับผมมาในราคาเพียงนะครับผม เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมสีเทาเมทัลลิกเดิมๆนะครับผมนะสวยมากๆนะครับใครที่หาอยู่นะครับผมรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมถ้าช้าหมดอดไม่ได้ขับแน่นอนนะครับผมนะครับรถสวยเดิมสภาพป้ายแดงแบบนี้นะครับผมนะลูกค้านี่ครับไฟหน้าโคมไฟ bi-beam แอล อี ดี นะครับผมนะลูกค้าไฟตัดมงตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผมช่วงล่างกระโหลกซุ้มล้อเดิมทั้งหมดนะครับนี่ครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนี่ครับเนื้อสีผิวพรรณด้านข้างตัวรถนะครับผมนะครับสวยเดิมใหม่ทั้งหมดนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมมือจับประตูเป็นโครเมียมพร้อมตัว smart key นะครับผมนะครับสภาพภายในดูครับผมนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผมเบาะไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับรีบจัดรีบจองกัน